สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับประวัติศาสตร์ ห้านาทีหรือเปล่านะวันนี้เราอยู่กับเรือหลวงธนบุรีครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงประวัติของตัวเรือเฉยๆเนาะก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ หาก ข้อมูลที่ทุกท่านกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้ อาจจะมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยว่า ขอประทานอภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยเนาะเรือหลวงธนบุรีนะครับ เป็นเรือประเภทเรือปืนยามชายฝั่งนะครับ ถูก จัดอยู่ในคลาสเดียวกับเรือหลวงศรีอยุธยานะครับ ถูกต่อขึ้นในอู่ต่อเรือคาวาซากิเมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เป็นขุมกำลังสำคัญของกองทัพเรือไทยในช่วงนี้ข้อพิพาทระหว่าง ไทยและอินโดจีนฝรั่งเศสนะครับ โดยเรือหลวงธนบุรีเนี่ยได้ทำการรบอย่างกล้าหาญในยุทธนาวีเกาะช้างเมื่อในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ จนสามารถขับไล่ข้าศึกได้เป็นที่สำเร็จนะครับ แต่ตัวเรือเนี่ยก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับ เรือหลวงช้างเนี่ยจึงลากจูงให้มาเกยตื้นในเย็นวันเดียวกันที่แหลมงอมจังหวัดตราดนั่นเองนะครับ ภายหลังนะครับก็ได้มีการกู้เรือหลวงธนบุรีนะครับ กองทัพเรือเนี่ยได้ทำการลากจูงมาซ่อมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ มีการตรวจสอบแล้วพบว่ามีความเสียหายหนักเกินกว่าจะซ่อมแซมได้นะครับ จึงปลด ระวางจากการเป็นเรือรบ และใช้เป็นกองบัญชาการลอยน้ำของกองเรือตรวจอ่าว กองเรือยุทธนาวี กองเรือยุทธการ จนปลดระวางประจำการเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ทางราชการเนี่ยจึงได้ทำจึงได้นำส่วนป้อมปืนเรือและหอบังคับการเรือนะครับ ของเรือหลวงธนบุรีเนี่ยมาจัดตั้งเป็นอนุสรณ์สถาน เรือหลวงธนบุรี เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์ยุทธนาวีเกาะช้าง ซึ่งปัจจุบันเนี่ย จัดตั้งอยู่ภายในโรงเรียนนายเรือจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะครับ เมื่อพูดถึงสเปคเรือกันนะครับ เรือหลวงธนบุรีเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปืนที่ค่อนข้างใหญ่อะไรเรืออย่างทุกคนรู้กันนะครับ โดยที่มีปืนใหญ่เนี่ยขนาด แปด นิ้วหรือ สองร้อยสามมิลลิเมตร สองป้อมปืน สองลำกล้องนั่นเองนะครับ แล้วก็ปืนใหญ่อเนกประสงค์ขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร จำนวน สี่ กระบอกนะครับ แล้วก็ปืนกลอากาศ ยี่สิบมิลลิเมตร แท่นคู่อีก สอง กระบอกนั่นเอง ความยาวเรือนะครับก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง เมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่สาม เมตร และกินน้ำลึกอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเก้า เมตรนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ที่ให้กำลัง ห้าพันสองร้อย แรงม้าต่อเครื่องจำนวน สอง เครื่องนั่นเอง ก็สำหรับเรือหลวงธนบุรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรือหลวงที่ ประเทศไทยใช้งานได้ค่อนข้างคุ้มและมีประวัติศาสตร์ นะครับ ก็ ถ้าหากคุณชมคลิปนี้แล้วเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดผมขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปเรือหลวงธนบุรีนี้ ก็ถ้าดูเสร็จแล้ว อยากจะติเตียนผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมคง ทำไว้แค่นี้แหละครับ ก็ ครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ